อ้าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนเด้อมื้อนี้พบกับช่องบ่าวลาวบ้านบกคือเก่าเนาะ ซึ่งว่ามื้อนี้แม่นเอาอยู่หน้านี่แหละมาปลูก หญ้าหวานอิสราเอลเลยเนาะที่ว่า ในไทยได้ตัดใบแล้ว ซึ่ง ข้อยก็ได้ปลูก ก้อนแล้วเนาะน้อยหนึ่ง เห็นบ่เนาะเรียงกันแล้วสลาบสลาบอยู่นี่แหละเนาะ อันนี้ก็เป็นหญ้าหวานอิสราเอลของเราเลยเนาะ ซึ่งเขาปลูกบนห่างกันเลยเนาะคืบเดียวคืบเดียวเรียนไปเลย เพราะว่า โอกาสติดโอกาสเกิดนะ <coughs> ยังบ่ฮู้เนาะ เราเลยปลูกไว้สิ ถ้ามันออกก็ทึบก็ยามันเนาะดีกว่ามันห่าง เราจะปลูกแล้วจะมา รดน้ำเนาะเราเริ่มปลูกกันเลยตัวนี้ เนาะ ถึงเสียบเขาเสียบเข้าเนี่ยเนาะคือเขาดำนาเนาะบ่ยากบ่ได้ดอก เนาะ ซึ่งเขาอันตัดนี่มาน้ำนี่ได้หลายมือเนาะชี้ก็ ฮอดชี้หามือหรือบ่จักนี่ จนมันแตกงอกออกเลยเนาะ อืม เห็นกันบ่เด้ เนาะจนมันแตกงอกออกเลย เอาเสียบลง เราอาจจะปลูกบ่แม่นแล้วมื้อนี้มื้อเดียวเนาะทุกคน จะแล้ว เนาะยังหลายอยู่เนาะยังกว้างอยู่ ท่อนพันธุ์ยังตัดบ่ทันสำเร็จเนาะ ยังหลาย เราจะปลูกหญ้าหวานเบื้องนี้เนาะนี่เปียเบื้องนั้น ผสมควบคู่กันไป อืม ชุบชุบชุบ เสียบ เสียบง่ายๆเนาะทุกคนเนาะ ถ้าใครว่ามี บ่มีแบกก็ลองปลูกลองเบิ่งเนาะ ถ้าบ่มีท่อนพันธุ์หรือจั่งใดก็อยู่ใกล้ก็ แชทมาถามเฮาก็ได้เนาะ ถ้า ต้องการบ่หลายเฮาก็จะแบ่งให้เนาะ ถ้าว่ามันเหลือจากการที่เฮาปลูกเนาะ ถือว่าแล้วเนาะเราปลูกเนาะ ปลูกแล้วแล้วก็รดน้ำ รดน้ำรดด้วยหนึ่งก็ได้เนาะบ่รดหลายก็ได้เนาะท่านผู้ชม มื้อนี้อาจจะฝนตกก็เป็นได้เนาะ เนาะท้องฟ้า ได้ยินฟ้าฮ้องอยู่บาง ตอนแลง นี่เนาะเรากำลัง เก็บหน่ออยู่ ตัวมื้ออื่นจะได้มาปลูกตัวนี้เนาะ ถ้ามันหน่อมันแตกถ้ามันยังบ่แตกก็บ่เพิ่งปลูก ซึ่งมื้อนี้แม่นเราได้มาเฮ็ดเถียงนาเนาะเฮ็ด ควันออกมาเบื้องนี้เนาะ ซึ่งได้สำเร็จเป็นสองเบื้องแล้ว สำเร็จเป็นสองเบื้องแล้วบัดนี้เราจะมาปิดโตอัน มันดั้งขึ้นไปฮะเนาะ โอเคเนาะบัดนี้เราจะมาหดน้ำกัน เราก็หดหน่อยหนึ่งพอประมาณกันเลยเนาะ เนาะ ถ้าเราปลูกใกล้สิเบิดแล้วเราจะ เราจะต้องได้เอาท่อยาวเนาะมาใส่มัน แต่ว่าฤดูแล้งอะสิเราจะอันถ้ารู้ใกล้ฮอดฤดูฝนเราจะบ่ได้ ใส่สปริงเกอร์เนาะ ถ้าเราใกล้ฮอดฤดูแล้งเราจึงเริ่มเฮ็ดสปริงเกอร์ใส่ น้ำบ่แห้งขอปิดน้ำหยดกันเนาะ เนาะจะเริ่มหด ตอนเช้าก็จะได้หดเนาะเพราะว่าเราปลูกใหม่ นี่ถอดน้ำลดเลย นะบีบแห้งพอเนาะ อ่าโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแค่นี้เนาะจะมาหดน้ำต่อกันก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อไปเนาะเพื่อบ่พลาดคลิปของเราใหม่ๆก็กดกระดิ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้บ๊ายบาย